สวัสดีครับเพื่อนๆของ UdyLure
อืมก็ไปเลยมัน
ทริปนี้จะพาครอบครัวไปเที่ยวภูผาม่าน ตอนแรก ยังไม่รู้หรอกว่าจะได้เที่ยวไหนบ้าง แต่คือไปก่อนเพราะวันนี้ฝนตกอากาศครึ้มๆ plan จะมีอะไรด้วยถ้ำอะไรนะ
ลืมไปแล้ว
หรือไม่รู้ถ้ำไปดู มีถ้ำมีภูเขา
แม่ ภูตาหลอ
ภูตาหลอภูตาหลอ ก็จะไปลองดูครับว่า มันจะเป็นยังไง ไม่รู้ล่ะ ขับรถเที่ยวก่อนวันนี้ เส้นทางที่เราจะไปนะครับ ก็คือออกจากขอนแก่น มุ่งหน้าสู่เพชรบูรณ์ ก็ห่างจากขอนแก่นร้อยกิโลครับ ก่อนที่จะขึ้นเขาน้ำหนาว แต่ว่าบรรยากาศฟินครับ ฟินฟินวันนี้ ฝนตกปล่อยๆแล้วก็หมอกบังภูเขาวันนี้อาจจะพาเด็กจับหมอกกันครับ
จะขึ้นไปถึงเหรอ
<laughs> ไม่แน่ไงอาจจะเป็นเหมือนตอนที่เราไปเขาค้อไงที่แบบอยู่ในหมอก
รถเราไปไม่
ขับไปในดงหมอกอ่ะ
อันนี้เราขึ้นภูแล้วเหรอ
ก็ยี่สิบกว่าโลนะข้างหน้านี้ก็คือ ไอ้ที่ตีนตีนน้ำหนาวไง
ไปเถอะแล้วแต่คนขับรถ
อืม ฝนตกตลอดทางครับ ก็เพื่อนๆที่ใช้รถใช้ถนนนะครับขับ รถด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ ของผมก็ขับยืนพื้น หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ อยู่แค่นี้ครับ เป็นรถยกสูงด้วยก็ ขับเร็วมากไม่ดีครับ ฝนแบบนี้มัน ปลอดภัยไว้ดีกว่า อืมข้างหน้า ข้างหน้าเรานะครับ หมอกเต็มเลยโดยปกติข้างหน้าก็จะเป็นเราจะเห็นเป็นทิวเขาเป็นภูเขาเลยนะครับ วันนี้หมอกบัง เราจะเข้าไปสู่ม่านหมอก
นี่ตรงนี้ก็ทำเป็นคาเฟ่แล้วเนี่ย
โอ้ เนี่ยเห็นหมอกข้างๆไหมลูก
วันนั้นอ่ะที่เราไปมันเป็นอย่างนี้แหละข้างล่างอ่ะ โอ้วันดู
ว่าเห็นไหมลูก เนี่ยพ่อพามาอย่างนี้ไม่ใช่พามาเล่นโทรศัพท์มือถือ
สวยจัง
นี่เห็นเขาแล้วเมื่อกี้นี่โอ้ยข้างๆหมอกยังสวยเลยจริง
อืม เป็นจอมๆเนาะ
ใช่เดี๋ยวเราก็เลี้ยวขว ขวาเข้านี่
ขวา
เลี้ยวขวาเข้าไปตรงหมอ ลงโมหิน วังสวาบ ของอำเภอวังสวาบ โอ้ โอ้โหเส้นทาง
เบี่ยงซ้าย
แล้วเราไปทางไหนเนี่ย
เบี่ยงซ้าย
มันบอกก็เหรอ
นี่ไง เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยอะไรเงี้ย
จริงป่ะ
อืม
สถานประกอบการชั้นดีเยี่ยม
จริงๆมันไปทางนั้นก็ได้นะ
ทางไหน
ไม่ใช่มันเป็นทางไอ้นี่ไม่ใช่หรอ
ไม่รู้ดิอันนี้เป็นเขตของเขาป่ะ เอาเลยเว้ยมั่วกันเลยเว้ย
น้องจี้อะพามั่ว
อ๋อเขากั้นไม่ให้เข้านี่คือเขตเป็นไอ้นี่ของเขาอะเขตส่วนบุคคลอะ สถานที่ส่วนบุคคล
อันนี้เดียว
ลงโม่หิน
อืม
โอ้หมายถึงว่ามันจะถ่ายแค่แค่ก่อเอ้ยแค่ แค่เขา
นี่จอดรถไว้นั่งอยู่บนไอ้เขียวไอ้ขาวก็ได้
เด็กบอกว่าขี้เกียจลง ไม่อยากถ่ายครับแต่ขี้เกียจลง นี่พ่อก็เลยทำหน้าที่ทั้ง ตากล้องทั้ง คนขับรถ เดี๋ยวนะ อม ยุ่ม อึ๊บเดี๋ยวหาหามุมถ่ายก่อน ตรงนี้นะครับเมื่อก่อนคงจะเป็น ที่ที่เขาระเบิดหินกัน ตรงนี้เป็นซอกเลยครับโอบล้อมด้วยภูเขา ไปเราเดินทางต่อ เอ้ย
จ้าจ้าจ้า เอา
อะไร
ลงปล่อยลงลง <coughs> จี พี เอส ออก
อ๋อ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เด็กอยาก นั่งข้างหลังเสพบรรยากาศครับเพราะว่า เด็กในเมืองบางทีก็ ไม่เคยเห็นครับไม่เคยเห็นภูเขา อ้าว
นี่หรอ
ผ้าห่มใครเนี่ย
เอาเอาของใครล่ะอยู่ในรถน่ะ ฮะ
ไป
อืมหันมาสิ
ฝนตกแบบนี้ก็ดีหน่อยครับ เด็กๆไม่ร้อน ฝุ่นไม่มี ขับไปเรื่อยๆ ชิวๆครับ ใช่ น้ำตกทิดมีอีกสิบกิโล ภูตาหลอ
เอาไง
สี่จุดห้า ตาดใหญ่ แปด ทิดมี สิบ ไม่เดี๋ยวเราตาดฟ้า สิบห้า กิโล เราไปนี่ก่อน <laughs> เราไปถ้ำที่เราจะดูก่อน
อ๋อ
เพราะว่าเขาบอกว่าทางไปทิดมีกับอนุนมันทางมันโหดเหมือนกันนะ
เนาะเราไปมาแล้วนี่
ใช่ แต่ตอนนั้นไปเราไปไม่มีน้ำไง ไปเดี๋ยวพี่แจ็คต้องมาลากอีก พี่แจ็คบอกว่า กูไม่ไปลาก
นอกพื้นที่ ไม่ให้ใช้บริการ
ไม่นอกพื้นที่ไม่ใช้บริการ
ประกาศอะไรนั่น ห้ามหาหน่อไม้
ในเขตอุทยานฝ่าฝืนกฎหมาย อ๋อนี่มันเขตอุทยาน
ห้ามหาหน่อไม้
อุทยานแห่งชาติภูผาม่าน ใช่ป่ะ
ไม่รู้
ภูผาม่าน
แต่ห้าม
ภูผาม่าน
เลือกแต่ว่าห้ามหาหน่อไม้ โอ้ต้นไผ่เยอะด้วยล่ะ
ไหนอ่ะ
ข้างบนนี่ไง
ไฟบ่ได้หาเผอิญมันติดมือมา
เนี่ยไงกับต้นไผ่เต็มเลย
ถึงแล้วครับ ถ้ำภูตาหลอ การเดินทางเราใช้เวลา ชั่วโมงกว่าๆเกือบสองชั่วโมง อ๋อ เดินทาง แม่บ้านบอกเดินทางชั่วโมงหนึ่ง แต่ว่าแวะ แวะกระจายครับ แวะปั๊มนู่นปั๊มนี่ แวะกินคงกินข้าว แวะไปเรื่อยครับ อ๋อ แวะเช็คอินเหรอ ไหน เอา ไหว้ รูปในพานกันลูก ไหว้รูปสักการะ ไหน ไปยังไงฮะ ต้องมีไฟฉายอ้าว เอาโทรศัพท์เป็น เป็นไอ้นี่ละกันเป็นไฟฉายแทน เป็นโครงถ้ำให้พ่อนำไหมหรือยังไง
ผมมีไฟฉาย ผมมีไฟ
จะลื่นไหมเนี่ย
นั่นดิ
ผมมีไฟฉายแต่ใช้ได้นิดเดียว
ดูซิ ไม่พร้อมมั้งงี้พ่อไปดีกว่าไหมพ่อ
ไม่เอาครับไปด้วยกันนี่แหละ
ฮะ
จับราวดีๆลูก
ครับ ปิดไฟฉายก่อน
เปิดไฟฉาย
เดี๋ยวให้มันลึกกว่านี้ก่อน
ต้องจับราวต้องจับสองมือนะลูก
อ่าแล้วจะทำยังไง เปิดยังไง ทำยังไง
ต้องจับดีๆ โอ้โหมืดมากเลยพ่อ
จับดีๆ ฮะ
มืดมาก
พ่อนำดีกว่าไหม
อ่ะไปดิ
ต้องไปอ๋อไม่ต้อง
อ๋อเขาปิดไว้นะเนี่ย
ฮะ
เขาปิดไว้
ปิดไว้คือ
เนี่ยมีประตู
ไม่ให้เข้าเหรอ
ใช่เพราะมันมืดไง
โอเค
นี่ก็นี่ไง
กลับหรอ
ถ่ายตรงนี้ได้
กลับ
เนี่ยถ่ายตรงนี้ได้
ไม่เห็นไฟ
อาจจะเป็นเพราะฝนตกหรือเปล่า
มั้งเขาก็เลยไม่ให้เข้า
อ่าฮะเพราะมันใช่น้ำป่าไง
อ่างั้นไป
อ๋ออยากลง
กลับหรอ
กลับดิ
ไปอ่ะ ตรงนี้ก็สวยมาด้วย
แค่นี้
ไหน
นี่ไง นี่
อ๋อ
เห็นไหม
ดูสิ
นี่ ข้างบน
มันไม่มีไฟไงตัวเอง
โอ้เมืองไทยไฟไฟคุณแจ่มจ้
มันต้องมีไฟอ่ะ
ดูแค่ตรงเนี้ยอยากไปอ่ะ
า
เอา
ตรงเนี้ยแค่ตรงเนี้ย
เอาเอาลงไปงั้นไป
อื
เอาพ่อลงไปก่อน
น้ำเต็มเลยอ่ะจะไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ไม่ลงไปแค่ตรงนี้ลูก
ไม่ค่ะหมายถึงน้ำเนี่ย
อ่ะส่องไฟมา
อ่ะ
อึ๊บ
โอ้ค่ะแจมจ้า
โอ้ยมีค้างคาวด้วย
อือฮะ
ข้าวเหรอ
ใช่ค่ะ เป็นหินย้อยอะขออนุญาตถ่ายนะคะ
ฮะ
ขออนุญาตถ่ายนะ เนี่ยเป็นหินย้อยข้างใน
หรอไฟฉายให้พ่อเนี่ย
ใช่ตรงนี้ก็สวยแล้ว แต่ว่ามันมืดมันมองไม่เห็นหรอก
ไฟฉายได้ไหม
ลองดูดิ อาจจะ
ถึงไหม
เนี่ยเห็นไหม เนี่ยลูกมาดูดิ
อ๋อ
เนี่ยเนี่ย เป็นหินย้อยอย่างเงี้ย
ตรงตรง
ไม่เห็น
นี่ไงนี่นี่นี่
ไม่ต้องลง
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวพ่อออกมาก่อนให้โอมลงไปดูทีละคนตรงนี้ก็มีไหม
อ่าฮะ
อ้าว
ใช่ทางนั้นก็ได้ เดี๋ยวลูกต้องจับดีๆนะเพราะมันจะลื่น ไม่ใช่
เอ้า
เดินลงไป คนนี่แหละ เดินลงไป
ไม่เอาไฟฉายเหรอ
พ่อเอาไฟฉายมาให้ลูกดิ
อ่ะอ่ะอ่ะ ต้มเอาออกไปลูก
แล้วอ่ะ
ไหน
อืม
นี่ไง
อึ๊บ
ระวังลื่น
นั่นไงเขาเขา
ข้างใน
อ๋อ
โอ้ลงไปได้อีกเยอะครับแต่ว่าวันนี้น่าจะเป็นอันตราย
ลงมา
เพราะปกติเขามีไฟไง
ใช
อุ้ย่สวยมากเลยอ่ะ
ใช่สวยสวยเห็นแค่นี้ก็ ถือว่าหายเหนื่อยครับ กับการดันด้นมา แต่ว่าทริปหน้าคงจะมาวันธรรมดา
เนี่ยเนี่ยดูดิมันเป็นหินน้ำย้อยลงมา
อืม
ไปอีกไม่ไม่แค่นี้
เห็นไหมลูก
เห็นไหม
พ่อต้องเตรียมไฟฉายมาแบบเนี้ย โอ้นี่มันหิน
หรือว่าเขาให้เสียบเพราะว่าเขาให้เสียบไฟอยู่หรือเปล่ามันมีสายไฟด้วยนะ
อย่าเสียบมั่วเราไม่ได้ขออนุญาตเราไม่นั่นปะ ไหน อึ๊บไปเดินขึ้นไปเลย บอกแล้วอยู่
น้ำกระเด็น
ฮะ
เหยียบกิ่งไม้กระเด็นเลยนะ
อ๋อ
สวยดีอ่ะ
อ่าฮะ
แต่ต้องไปถามไปถามไอ้นี่ไหม ใครถามเนาะอยากลงไปข้างล่างอ่ะ
เออฮะแต่ไม่ไม่มามาวันแบบนี้ไม่ได้ ก็ได้ดูนิดเดียวครับคุ้มกับ กับการมาด้วยที่บอกว่าวันนี้เนี่ยฝนตก
ปิดประตูให้เขายัง
ปิดแล้วจ้ะ ทีแรกเนี่ยผมเข้าใจว่า อ่า มันเป็นเหมือนถ้ำทั่วๆไปที่เดินแล้วก็คือจะเดินขึ้นแต่ที่นี่เนี่ยกลายเป็นถ้ำที่อยู่ใต้ดินลงไปก็ วันนี้ฝนตก ของแบบนี้ ประมาทไม่ได้ครับเพราะว่า ถ้าเกิดน้ำมาอะไรมาก็ ขังเราได้แน่ๆ
หมูป่าไง
เหมือนหมูป่านู่นครับข้างล่าง คุ้มครับอาจจะภาพอาจจะได้ไม่ ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่า อยากให้มากันครับแต่ต้องเช็คข้อมูลกันดีๆแล้วก็
เดี๋ยวไปถามชาวบ้านเขา
อ่ะฮะ มาวันที่ อ่า ท้องฟ้าแจ่มใส ปลอดภัยกว่า เดี๋ยวจะเจอเหตุการณ์แบบอ่า อะไรนะตัวเอง
หมูป่า
หมูป่า เพราะว่าถ้ำแบบนี้ วันอย่างนี้ฝนตก เราไม่รู้ครับ มาฝนด้วยก็ถือว่าอันตราย ก็ทีนี้เรา จะเป็นยังไงกลับไหม ที่มา ลูกบอกแล้วใช่ป่ะ
ไม่ได้
ภูตะหลอก็คือ ตะหลอพลานเก่ามา
เห็นรูปปั้นไหม
เจอ ถ้ำนี้คงจะเป็นอารมณ์ประมาณว่ามาพัก พอวันที่ตะหลอตายก็
มาเล่า
ก็ถูกไงล่าสัตว์แล้วก็นอนในถ้ำไง พอตลอตายก็ตั้งชื่อง่ายๆครับ เป็นภูตะหลอ
เนี่ยรูปตลออยู่ข้างหน้า
ถ้ำภูตะหลอ อะไรนะ
รูปตลอที่เขาปั้นอยู่ข้างหน้า
ก็ได้ไหว้สักการะ อ่าตะหลอเหมือนกัน ฮ่า ถือว่าคุ้มครับวันนี้
คุ้มเหรอนี่
ฮะ
คุ้มอยู่เหรอ
คุ้มดิ ก็ได้เห็นขนาดนี้ลูก
เคยเห็นถ้ำไหมล่ะ
แล้วลูกได้ได้เห็นไหม
ถ้ำแบบเนี้ยเป็นๆอ่ะเออเห็นไหม
แล้วใครคือเมื่อกี้ใครยืนหลังรถ ใครยืนหลังกระบะ ฟินไหม
มันฟินตรงที่ฝนมันสาดเข้าอะครับแต่ไม่ได้เป็นเม็ดโตๆอะ
เหรอ
มันพัดเข้าหน้าแล้วมันเย็นดีอะเพื่อน
อืม
อือฮึ แล้วก็ใครจะมาที่นี่
สง สงสัยหาเรื่องว่าอยากไปโรงเรียนตามคน
อ๋อเหรอ
ไม่ใช
ใครจะมาที่นี่นะครับ
่
ก็คิดว่าน่าจะเตรียมไฟฉายมาด้วยก็ดี เพราะว่า
ไม่หรอกพ่อจริงๆอ่ะเขาจะเปิดไฟให้ด้วยเพราะว่ามันมีไฟมีอะไรด้วยถ้าเกิดวันที่เขาเปิดปกติอ่ะ
มืด จริงๆ ใช่แต่เราไม่ได้ขอข้อมูลอะไรเลยไง
อ่ะฮะ
คือมาแบบเมื่อวานพาลูกไปที่ไหน
พิพิธภัณฑ์มา
พิพิธภัณฑ์เสร็จแล้วก็เลยเห็นภาพเลยเอาไว้มาเลยดุยๆมาเลยครับ เกือบฟาว เกือบไม่ได้เข้า ไปเราเดินทางต่อกลับบ้านไหม
กราบสิ
อยากไปดูทิศมีแต่ ไม่รู้จะเป็นยังไง เพราะว่า
ไปไหม ไปปะ
สภาพรถของผมมันจะไปไหวไหม เดี๋ยวต้องมีคนลากไหม <laughs> ไปงั้นขึ้นรถก่อน
บ้า
ลูก นั่งในเก่งแล้วครับ นั่งในรถแล้วไม่เอาแล้วลูก พอแล้ว
มันไม่มีขน
เออเออให้เรานั่ง
เอออางั้นใส่ฮูดใส่ฮูดด้วย
ครับไม่มีฟูดมีแต่มีแต่หัว
เออ นั่นแหละใส่หัวก็จิ อ่ะไป
หัวก็จิ ก็
เอาไหว้ด้วยไอ้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางด้วยลูก ขอกลับละไป อะไรนะไดโนเสาร์ข้ามถนน
ข้ามถนน
ไหน นี่เหรอไดโนเสาร์ข้ามถนน
เป็น
ไปขึ้นเลย
หางมัน
เออนะตกตก
ตัดออก
ไม่ตัดนี่แหละให้เด็กเห็นตอนนี้แหละ
ตอนไหน
ฮะ ตอนเด็กจะตกกระบะ เอาจับจับดีๆ นั่งดีๆครับ เดี๋ยวไปกันแล้วลูก
อย่างนี้ไม่ได้เหรอ
ไปเที่ยวก็ไปบอกอบตเพิ่นมีกุญแจอบตมาเปิดให้ เพราะว่าเพิ่นบ่เปิดปล่อยไว้เด็กน้อยก็ไปเที่ยวแล้วไปมุดหินในหันมันเลยบ่งามเพิ่นเลยปิดไว้บ่ให้เด็กน้อยเข้า
อ๋อ
อืม
ถ้าสิไปเที่ยวก็ไปขอกุญแจกับอบตก็สิมาเปิดให้พาเที่ยว
อืม อ๋อครับผม
อ๋อต้องไปติดต่อกับเพื่อนก่อนบ่จ้ะ อ๋อโอเคขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับ
ยังครับยังไม่ไป
อะไรยังไม่ไป โอ้ย
ไปขอกุญแจครับผม
ไปขอกุญแจ
ไหว
ทำไมไม่ไปขออ่ะ
ยังอยากจะไปอ่ะ วันหลังลูกฝนตกเพราะบางทีน้ำมันขังอยู่ข้างในหรือ
มันอันตรายลูก
เออมันเป็นน้ำป่าไหลมาเราไม่รู้ไงลูก
โอ้ป่าไหลมา
หมดเวลาแล้วครับสำหรับทริปนี้
น้ำป่า
ทริปพาลูกๆและเมีย เที่ยว อะไรนะเต็งเมื่อกี้ถ้ำภูตาหลอ
ภูตาหลอ
อ่าคือเราไม่ทราบข้อมูลเลยแล้วก็มาดุยๆมาแล้ว
เฟก
จริงๆที่เขาบอกคือถ้าถ้าเพื่อนๆจะมานะครับ ก่อนเข้าเนี่ยจะเป็นบ้านวังสวาบก็ ติดต่อกับอบต
อบตอะไร
อบตวังสวาบดิ อบตก็จะไปเปิดประตูให้คิดว่า ข้างในน่าจะมีอะไรที่ ที่ค้นหาแล้วแบบน่าจะสวย
เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าลงไปข้างในอ่ะมันจะเป็นเหมือนแบบประกายยิบยับยิบยับอ่ะฮะส่อง
ระยิบระยับอ่าที่เขาบอกว่าถ้ำยังไม่ตาย
ส่องไฟ
ถ้ำคือ ผมก็ไม่เข้าใจคำว่าถ้ำตายถ้ำไม่ตายนะครับแต่เขาบอกว่าถ้ำไม่ตายนั่นมันคือแสงระยิบระยิบระยับ
อืม
เสียดายครับเสียดายเสียดายมากๆเลยตอนแรก ไม่ได้เตรียมอะไรมา เอาง่ายๆครับ
ไกล
ถ้าจะมาหนึ่งติดต่ออบต สองถ้าให้ดีเตรียมไฟฉายมาด้วยก็ดีครับเผื่อเขา ไม่ได้ต่อไฟไว้เพราะเมื่อกี้เนี่ยมีสายไฟแต่ว่า ไม่ทราบว่าต่อไฟไว้หรือเปล่าให้ให้เราด้วยหรือเปล่า
โอ้ยแต่อบตเขาก็ต้องน่าจะเตรียมพร้อมอยู่แหละ
ไม่ชัวร์ไง
โอ้โห
เตรียมมาดีกว่าครับไม่ได้ใช้มันก็ไม่ขอข้าวเรากินเนาะ เอาละสำหรับวันนี้หมดเวลาแค่นี้ ไปแล้วครับสวัสดีครับ เด็กๆ
บ๊ายบายลูก
ครับ